วีลคั่มแบ็คทูเทอร์โบตูล์การ์จชยูร์ทรัสเต็ดเดสติเนชันฟอร์ดีเทลคายอินไซต์และเทสต์ออโตโมเทียบอัปเดตแอนด์เอ็กเปิร์ตรีวิวทูเดย์วีอาร์ไดวิ่งอินทูเดอะคอมแพคยัตไฮรีพร็อพติคอัลสองพันยี่สิบหกนิสสันโนดโชว์เคสในเอสเตนนิ่งดาร์กบลูฟิ nish แด็ปเฟอร์เฟกต์รีแบรนด์โมเดลอีเลกแอนบิทเออร์บันยูเทลิตี้ The 2026 Nissan Note Continues its legacy as a reliable subcompact hatchback with a fresh face, enhanced features, and impressive efficiency. From the outside, the Note's aerodynamic styling and sculpted l i n e give it a sleek and futuristic vibe. The dark blue color adds a premium appeal, making it stand out better i t s p a r k e t r b s i d e o r cruising through the city, it compact size makes it ideal for t h a i urban s p a c e ยึดอิทธ e ิ smooth, ์ด like e ้านความประมิดอ่อนแคบินสเปซออลคอมฟอร์ตอันเดอร์เดอะฮูดเดอะสองพันยี่สิบหกนิสสันโนดทำอิควิปเปตวิดเอริฟายหนึ่งจุดสองลิตรทรีไซลินเดอร์เอนจินแพควิดนิสสันอีพาวเวอร์ไฮบริดซิสเต็มดิสเซ็ตอัพดิลิเวอร์เอสมูดอีมีไลฟ์ไดรฟิงเอ็กเพียริเอนต์วิดเอ็กเซเลนต์ฟูลเอฟฟิเชนซีแมคกิ้งอิทเพอร์เฟคฟอร์เดลิคคอมมิวติ้งวิดเออร์เอนด์แอนเซียตีเดอะอีพาวเวอร์ซิสเต็มเจเนเรตอิเล็กทริซิตี้ยูดซิงเดอะเปเท which provides instantaneous t a l k and a q u i e d ride, especially in stop and go traffic. Inside the cabin, the Nissan Note surprises with its roomy interior, quality m a t e r i a l and thoughtful design. The dashboard is clean and modern, featuring a fully digital instrument cluster and a centrally mounted infotainment touchscreen that supports both Apple CarPlay and Android Auto. Smart storage solution f o l d a b l e rear seats. แอร์แอเซอร์พรีเซนต์ลีส์พัชเชียสตรองแอร์พรักติคอลิตี้ especially for families ออเดอร์สคุณีดเอ็กซ์ตราคาร์โก้สเปซเซฟตี้อีก็เซลล์แอร์สตรองคอยวิดเดอร์สองพันยี่สิบหกโนดแอร์สิ่งอินคลูดนิสซานเซฟตี้ชิลสามร้อยหกสิบสวีดิสบันเดิลคำวิดอัตโนมอติกอิมเมอร์เจนซี่เบรคกิ้งเลนดีพาตัววอร์นิงไลท์สปอร์ตมอนิทอเริงเพรียครอสทราฟฟิกอัลเลอร์และอัดดัพตีครูสคอนโทร This feature makes the Note not just a convenient city car but a safe one as well. On the road, the ride quality is smooth and composed, steering is light yet precise, and the suspension does a solid job of absorbing bumps, giving both driver and passenger a comfortable experience. The hybrid powertrain responds quickly and remains quick, contributing to a refined overall drive. As for pricing. เดือนสองพันยี่สิบหกมิตซูบารุโนดอิงเดอร์ดักบลูวาเรียนสตาร์ทอาราวสองจุดห้าพีเคอาร์เดพันดิงออนทรีมแอนด์ออฟชั่นอิดออฟเฟอร์เกรดวาลูคอนซีเดอริงอิดไฮบริดเทคโนโลยีเซฟตี้อุปกรณ์แอนด์โมเดิร์นฟีเจอร์อิดแอนด์เอ็กเซเลนต์ชอปส์สำหรับบุญย์ลูคิงสำหรับเอคอมแพกเยสต์มาร์ทแอนด์เอฟฟิเชนต์เดลี่ไบร์เวอร์อีฟยูเอนจอยดิสรีวิวแอนด์วอนมอร์อัปเดตออนเดอร์เลติสคาดอนฟอร์เกตทูฮิตเดอร์ไลท์บัตต้อนแชร์ดิสวิดี แอนด์ซับสไครบ์ทูเทอร์โบตุ้นการชั่ง for more in-depth รีวิวแอนด์คาคอม parison